การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ARLAO MODEL เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านอาเลา อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ จัดทำโดย นางสาวสุกัญญาเหนือคูเมือง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านอาเลา อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองค่ะ ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าคะแนนผลการทดสอบในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าระดับประเทศ ระดับสังกัด และระดับสำนักงานเขต แต่เมื่อพิจารณาในแต่ละมาตรฐานการเรียนรู้ พบว่าในบางมาตรฐานการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนด และควรเร่งรัดแก่การพัฒนา เนื่องจากนักเรียนไม่สามารถเชื่อมโยงแนวคิดพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการแก้ปัญหาได้ คุณครูจึงได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะแก้ปัญหา โดยการนำนวัตกรรม ARLAO MODEL เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นขั้นตอนในการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีโอกาสสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดและลงมือทำ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นเครื่องมือสำคัญ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ผู้เรียนรู้จักแก้ปัญหา วิเคราะห์ปัญหาอย่างชัดเจน รู้จักตั้งคำถามที่เหมาะสม และหาคำตอบ หาคำอธิบายด้วยตนเอง ตลอดจนนำความรู้และทักษะที่จำเป็นในการแก้ปัญหาต่างๆได้ ตามบทบาทที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์สูงขึ้น โดยวัดจากผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ให้มีค่าการพัฒนาเพิ่มขึ้น และพัฒนาผู้สอน ทั้งยังพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์มีดังนี้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ให้สูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละห้า เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละสอง วิธีการดำเนินงาน โรงเรียนได้จัดทำกรอบแนวคิดในการพัฒนาและยกระดับผลทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต โดยใช้หลักทฤษฎีและหลักวิชาการ ภายใต้กระบวนการดำเนินงาน เชิงระบบ พี ดี ซี เอ เข้ามาใช้ในการขับเคลื่อน ARLAO MODEL โดยมีแผนภูมิการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ARLAO MODEL สำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ดังต่อไปนี้ค่ะ A I M ครูกำหนดเป้าหมาย จุดหมายของผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์ และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดแรงบันดาลใจสู่เป้าหมาย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ครูวิเคราะห์ตัวชี้วัดและ Test Blueprint R Research ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านการสืบเสาะหาความรู้แบบ Five Step ให้ทดลองอย่างมีระบบ โดยอาศัยอุปกรณ์หรือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้พบข้อเท็จจริง L Learning Skill นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เกิดทักษะการแก้ปัญหาที่สำคัญสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์การทำงานร่วมกัน และสื่อสารในสังคมได้ A Activity ครูให้นักเรียนฝึกทำแบบทดสอบโอเน็ตตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ ครูเฉลยแบบทดสอบไปทีละข้อ ครูเป็นผู้ชี้แนะแนวทางเนื้อหาที่ต้องเพิ่มเติม รวมถึงเทคนิควิธีการทำแบบทดสอบ O Outcome ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร และมีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับชาติ และสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา การดำเนินงานขั้นที่หนึ่ง ขั้นวางแผน ผู้บริหารคณะครู ประชุมร่วมกันคิดวิธีการพัฒนานักเรียน กำหนดเป้าหมาย จุดประสงค์การเรียนรู้ รวมทั้งหาวิธีที่จะพัฒนานักเรียนทุกคน ให้เต็มศักยภาพของนักเรียน ให้นักเรียนกลุ่มอ่อน มีโอกาสคิด กล้าตอบคำถาม รวมทั้งแสดงความคิดเห็น และนักเรียนกลุ่มเก่งได้เรียนรู้เนื้อหาเชิงลึกผลสรุปจากที่ประชุมคือ ให้ครูจัดการเรียนการสอนเสริมให้กับนักเรียนทุกวัน และจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ ARLAO MODEL ขั้นที่สอง ขั้นการดำเนินงานตามแผน ครูผู้สอนรวบรวมแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต อย่างน้อย ห้า ปีย้อนหลัง นำมาวิเคราะห์แบบทดสอบว่ามีความสอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัดอะไรของหลักสูตรใดบ้าง วิเคราะห์ความคล้ายคลึง ความแตกต่างของแบบทดสอบในแต่ละปีการศึกษา รวมถึงศึกษา Test Blueprint รูปแบบเนื้อหาที่จะออกข้อสอบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนำแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ฉบับจริงของปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ มาทดสอบนักเรียน นอกจากนั้นนักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนโดยใช้แบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ตามกระบวนการ Active Learning ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Five Step สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อให้ผู้เรียนทั้งสองกลุ่มได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ Five Step และที่สำคัญผู้เรียนต้องได้เรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการทำแบบทดสอบตามตัวชี้วัด ครูเฉลยแบบทดสอบไปทีละข้อ ครูเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง เนื้อหาที่ต้องเพิ่มเติม รวมถึงเทคนิควิธีการทำแบบทดสอบ การสอนแบบนี้จะเน้นการฝึกทักษะ โดยให้นักเรียนได้ทำซ้ำๆ จนเกิดทักษะความชำนาญ และนำไปใช้ในการเสริมแรงกระตุ้น ให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้และพยายามทำให้ดีที่สุด ขั้นที่ สาม ขั้นการตรวจสอบ ดำเนินการจัดทดสอบโอเน็ตเสมือนจริง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตของนักเรียน และสร้างความคุ้นชินในการทดสอบ และทำแบบทดสอบให้นักเรียนโดยจัดสอบเสมือนจริง ผู้บริหารและหัวหน้างานบริหารวิชาการ กำกับนิเทศและติดตามอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผู้บริหารพบปะพูดคุยกับนักเรียนเป็นระยะ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้นักเรียนมีความพยายาม ความอดทนที่จะพัฒนาตนเองให้ดีที่สุด ขั้นที่ สี่ ขั้นปรับปรุง ครูผู้สอนปรับวิธีการซ่อมเสริมให้นักเรียนกลุ่มอ่อน และสอนเสริมให้นักเรียนกลุ่มเก่ง เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาให้มากที่สุด ครูผู้สอนนำผลการทดสอบของนักเรียนมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อนำผลการวิเคราะห์ไปเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษาถัดไปให้ดีขึ้น และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดต่อผู้เรียน จากตารางผลการทดสอบระดับชาติ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านอาเลา อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ มีคะแนนเฉลี่ย สี่สิบสามจุดหนึ่งสาม ซึ่งมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ บวก เก้าจุดแปดหนึ่ง บรรลุเป้าหมาย และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ จากตารางจะเห็นได้ว่ามีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ สามสิบแปดจุดสามเก้า คะแนน เมื่อเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยคือ สี่สิบสามจุดหนึ่งสาม พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ บวก เก้าจุดแปดหนึ่ง และสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าการพัฒนา บวก สองจุดแปดเจ็ด คะแนน บรรลุตามวัตถุประสงค์ จากผลการพัฒนาส่งผลให้ผู้เรียนมีคะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของเครือข่ายโรงเรียนสนมหนึ่ง ได้แก่นางสาวรุ่งทิวาชัยศรีหาด ผลการดำเนินงานด้านครูผู้สอน ครูเป็นผู้นำด้านวิชาการ และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่เป็นที่ยอมรับจากความสำเร็จของการดำเนินงาน ครูทุกคนมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูมืออาชีพ ครูทุกคนได้รับการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ กระบวนการปฏิบัติงาน มีผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างในการพัฒนางานให้กับครูคนอื่นๆ ผลการดำเนินงาน ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญส่งเสริมให้กำลังใจ ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่ดีในรูปแบบคณะกรรมการที่มีความเข้มแข็ง พร้อมให้การสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้าน สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวสุกัญญาเหนือคูเมือง ครูโรงเรียนบ้านอาเลา อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ